น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็น้องหมอนอิงนะคะ
เราจะได้เป็นที่หนึ่งตลอดใช่ไหม
เราจะได้เป็นที่หนึ่ง
โอ้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่งบาท
เป็นสิ่งที่ประทับใจมากนะครับสำหรับเมื่อคืนเมื่อวานนี้นะครับเนาะที่ชลบุรีนะครับที่ งานมินิ ที่ได้รับเชิญไปที่วัดอุตภเปานะครับเนาะ ที่ยินดีนี่ก็คือยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ครูหมอนอิงนะครับเมื่อวานก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของครูหมอนอิง ด้วยนะครับเพราะว่า น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ครูหมอนอิงนี่นะครับเพิ่นได้เจอกับพี่นัทเซียนพระนะครับ ได้ข่าวว่านะครับพี่นัทเซียนพระนี่เป็นเราเป็นแฟนพันธุ์แท้แฟนพระเซียนพระแล้วก็ เซียนพันธุ์แท้จตุคามรามเทพนะครับ ซึ่ง คุณนัทเซียนพระนี่ก็ได้ โอนเงินให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ จำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทสิบเอ็ด สตางค์นะครับเพราะเพราะเหตุผลที่โอนจังซี่ก็คือว่า นะครับเพราะว่า เพิ่นอยากให้น้องเป็นที่หนึ่งตลอดเพิ่นว่านะครับแล้วบ้านนี้ก็โอนให้ครูหมอนอิงนำ ที่โอนให้ครูหมอนอิงก็คือว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดครูหมอนอิงนะครับเนาะแล้วเพิ่นก็ โอนให้ครูหมอนอิง หนึ่งหมื่น ยี่สิบเจ็ด บาท นะครับเพราะว่าคุณครูหมอนอิงอายุครบยี่สิบเจ็ดปีนั่นเองนะครับ บานี้ พี่นัทนี่ก็คุณนัทนี่ก็ได้มอบ จตุคามรามเทพนะครับรุ่นปลดหนี้เพิ่นว่านะครับรุ่นปลดหนี้ก็คือบ่แม่นปลดแต่หนี้สิเป็นเงินเป็นทรัพย์สินสิเป็นหนี้สินนะครับอ่าปลดหนี้ปลดหนี้ในที่นี้ก็คือปลดหนี้ทั้งเรื่องหนี้สินเงินทองแล้วก็ปลดหนี้ชีวิตนะครับอ่าเป็นหนี้ชีวิตไผหรือเป็นหนี้อิหยังไว้ก็ อ่าให้ปลดไปเลยให้ให้จบกันบ่ให้มีหนี้มีสินต่อกันนะครับ ประทับใจแฮงครับแล้วก็ จตุคามรามเทพรุ่นปลดหนี้นี้นะครับราคาก็อยู่ที่หมื่นกว่านะครับถือว่าโอ้สุดยอดครับคุณ พี่นัทเซียนพระนี้นะครับเนาะ แล้วบานี้ก็ หลังจากที่ คุณนัทเซียนพระนี่ได้ โอนเงินให้น้องอุ๋งอิงแล้วก็ โอนเงินให้ครูหมอนอิงแล้วนะครับเนาะ คุณเอมมี่นะครับเอมมี่แม็กซิมนี่นะครับเพิ่นก็ได้ เอาป้ายเป็นป้ายคำกรนะครับเนาะมา มามอบให้น้องอุ๋งอิงไปติดไว้ที่บ้านในวันฉลองวันขึ้นบ้านใหม่ด้วยนะครับเนาะกะระหว่างที่ คุณเอมี่แม็กซิมนี่ อ่านคำกรนั่นนะครับคำกรในที่ป้ายของเจ้าของนั่นแหละที่จะมามอบให้น้องอุ๋งอิงนั่น เอมี่แม็กซิมก็ให้นะครับน้ำตาคลอท่านบอกง่ายๆคือน้ำตาคลอเบาแล้วก็เสียงสั่นเคลีย สั่นเครือไปด้วยเพราะว่าทั้งอ่านไปก็สิให้ไปนะครับก็ถือว่า เป็น ภาพที่ ได้เห็นกันบ่อยก็คือว่าท่านเพิ่นอยู่ใกล้กับอุ๋งอิงยามใดเพิ่นก็นึงถ้าบ่กอดถ้าบ่กอดบ่หอมก็ ให้นะครับเพราะว่า เพิ่นบอกว่าก่อนหน้านี้ก็บอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่เป็นเจ้าชีวิตเพิ่นไผสิว่ามาเกาะกระทรงกระแสหยังก็สร้างบ่บ่ได้สนใจแรกๆนั่นสนใจอยู่แรกๆนั่นย้านอยู่แต่ทุกมื้อนี้บ่ย้านแล้วเพราะว่าอ่าเพิ่นทำด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับก็เลยอ่าตั้งแต่มารู้จักน้องอุ๋งอิ๋งตั้งแต่อยู่สตูเวิร์กพอยต์ในรายการอ่าก่อนบ่ายคลายเครียดนะครับแล้วก็อ่าหลังจากนั้นมาอ่าก็บอสโจก็ได้หัดให้ไลฟ์สดในการทำ YouTube นี่แหละครับอ่าเพิ่นก็เคยมี YouTube แต่โดนแล้วแต่ก็บ่ได้ไลฟ์สดบ่ได้ลงคลิปโดนแล้วนะครับเนาะก็มาลงคลิปอ่ามาไลฟ์สดแล้วก็มานี่บัดนี้คลิปไลฟ์สดเพิ่นติดในมาแรงหลายหลายไลฟ์สดนะครับเนาะก็เลยดีใจแล้วก็อ่าปวารณาว่าใช้คำว่าปวารณาได้ไหมก็สิได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะว่านี่สิอ่าให้น้องอุ๋งอิ๋งนี่เป็นเจ้าชีวิตเพิ่นเพิ่นว่านะครับก็ถือว่าอ่าเป็นบุคคลที่เอมมี่แม็กซิมนี่แต่ก่อนนี่ดังแฮงนะครับเนาะแล้วบ่าวชลนี่ก็มักเพิ่นแต่เก่าในในการที่เพิ่นเป็นดารงดาราในการที่เพิ่นเป็นนักแสดงแต่เก่านะครับแต่ว่าซุมื้อนี้อ่าก่อนหน้านี้ก็บ่บ่ได้ยินข่าวเพิ่นอ่าช่วงที่เพิ่นมีอิหยังเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็บ่ได้ยินข่าวเพราะว่าหยังเพราะว่าไม่ไม่ได้สนใจทางทางข่าวคราวทางบอกง่ายๆคือบ่ได้เบิ่งทีวีเลย นะครับเนาะบ่ได้เบิ่งทีวีบ่ได้เบิ่งอันนี้เบิ่งแต่ YouTube อย่างเดียวแล้วก็ดูแต่หนังฟังเพลงอย่างเดียวไม่สนใจเรื่องอ่าเหตุบ้านการเมืองอะไรบ่สนใจข่าวสารหยังเลยแม้กระทั่งแม้กระทั่งอุตุนิยมวิทยารายงานข่าวอากาศนี่บ่าวชลยังบ่ค่อยได้ฟังยังบ่ค่อยได้เบิ่งนะครับบัดนี้อ่าพี่นัทเซียนพระนี่นะครับเพิ่นก็ว่า <coughs> อ่ามีคุณเอมี่นี่ล่ะแนะนำให้เพิ่นรู้จักกันกับอ่าเอ่อน้องอุ๋งอิ๋งนะครับแนะนำให้มานี่ให้มาให้มาหานี่ที่อ่าที่งานที่วัดอุตภเปาเมื่อวานนี่นะครับก็ถือว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกนะครับแล้วก็บัดนี้ก็ก็ได้โอนเงินนะครับให้น้องอุ๋งอิ๋งก็คือเงินตรงนี้อ่าที่เพิ่นที่เพิ่นไปไลฟ์สดในเฟซนะครับหรือว่าอันนี้แหละแล้วบัดนี้ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งก็เข้าไปเข้าไปอันนี้นะครับแล้วก็บาดนี้เพิ่นแจกเงินแต่ว่า เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งบ่เอานะครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งไม่เอาเงินนะครับบาดนี้เพิ่นก็เลยเอาเงินส่วนที่ เอฟ ซี บ่เอานั่นล่ะมาโอนให้น้องอุ๋งอิ๋งอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณคุณนัทเซียนพระนะครับแล้วก็เพิ่นก็บอกว่ามีพระน่ะท่าน เอฟ ซี ท่านใดอยากได้อยากได้พระจากเพิ่นเพิ่นก็มีพร้อมที่จะให้ส่งให้โดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายในการโอนนะครับในการส่งของนะครับเพิ่นก็บ่อ่าบ่คิดค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็ เอฟ ซี ท่านใดอยากได้พระจากคุณนัทเซียนพระก็อ่าติดต่อทางใดนั่นบ่ครับน่าจะเป็นทางอ่าทางเฟซเพิ่นนะครับเนาะส่วนเฟซเพิ่นชื่อหยังนี่ก็เอ่อบ่าวชลนี่ก็ลืมแคปไว้นะครับให้ไปดูที่ช่องอ่า เสี่ยวนนท์เอ่อเสี่ยนนท์เสี่ยววัดโจแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นอ่าภาพคลิปตรงนี้นะครับบ่าวชนเสียมึงอ่าใช้ท้ายก็คืออ่าเป็นคลิปของอ่าที่เสี่ยนนท์เสี่ยววัดโจเพิ่นได้ถ่ายไว้แล้วบ่าวชนก็ขออนุญาตมาลงนิดๆหน่อยๆนะครับเด้อนะเพื่อที่จะให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยนี้จะได้เป็นหนึ่งเราจะได้เป็นหนึ่งในอนาคต
ทุกคนสามารถโอนเงินให้ทั้งน้องอุ๋ง
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาหนึ่งไปทุกตัวเลย
อิงแล้วก็น้องหมอนอิงนะคะ
เราจะได้เป็นที่หนึ่งตลอดใช่ไหมโอ้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย
อ่าเราจะได้เป็นที่หนึ่ง อ่านี่
หนึ่งบาท
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทสิบเอ็ดสตางค์
หนึ่ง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 โอ้ เหลืออีกหนึ่งบัญชีนะคะที่ยังไม่ได้โอนนะคะ
อือหือสุดยอดครับ
เมตตาทำเถิดจะเกิดปัญญา
โอเคนะ พี่เอมมี่ไม่มีเงินเยอะแต่ว่าพี่เอมมี่พาคนมาโอนนะคะด้วยความมีมารยาทเราก็เลยคิดว่าเราไม่ไปขึ้นเวทีเขาดีกว่า
อ่ะ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้พี่เอมมี่ตั้งใจแต่งให้นะคะแล้วก็คัดลายมือไทยโดยน้องแก้มที่ปรึกษาก็คือคุณนนท์เมธานาสาลี ให้หนูกลับไปอ่านมอบให้ด้วยใจเล็กๆของพี่เอมมี่นะคะ ไม่ไม่ท่องโชว์หรออะไรนะคะไม่ท่องโชว์หรอเดี๋ยวร้อง ต้องโชว์แล้วเดี๋ยวร้องเหรอโชว์แล้วโอเค มาถึงน้อง
สรุปน้องรีบไหม
นั่งเรียนร้อยน้ำคำตำนานอักษรเป็นบทกลอนจากใจส่งไปหาจากเอมมี่ผู้เรียนน้อยได้ปริญญาแต่ตั้งหน้าตั้งใจทำเพื่อเธอ ถึงองค์อิงเจ้าลิงน้อยผู้น่ารัก เหมือนพลังบวกผลักนำมาเสมอกราบเทพไทยบนฟ้า พาให้เจอ
อ่าให้เจอ
จนบันดาลได้พบเธอเทพธิดา กราบพี่โจผู้บริหารเพชรบ้านแพงกราบ เอฟ ซี ทุกๆแห่งที่มาหาให้กำลังแรงใจตลอดมากราบขอบคุณที่เมตตาเอื้ออารีกลัวคนว่าเกาะกระแสจริงๆหนอ น้ำตาคลอกกั้นไม่ไหวในใจนี้ ถึงองค์อิงเจ้าลิงน้อยผู้ใจดี ให้เอมมี่ได้รู้จักรักจังเอ่ย
นี่นะ
คลิปนี้ อ่านะครับบ่าวชนก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี อ่าทุกท่านขอบคุณมากๆครับอ่ากลับลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ